ใต้แป้น Story ใน NBA นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการ dunk เนี่ย เราก็จะนึกถึงแต่ Slam Dunk Contest จะมี dunk โหดๆใน dunk contest แต่ถ้าย้อนไปดูหน่อยใน NBA เนี่ย เรามาดูลูกโหดที่ dunk กันในเกมมั่ง มีลูกไหนโหดๆและน่าประทับใจบ้าง ไปลองดูกันนะครับ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะครับ นั่นคือลูก dunk ของ derrickRose เกิดขึ้นในวันที่ชิคาโกบูลพบกับฟีนิกซ์ซัน ต้องบอกว่าก่อนที่ derrickRose เนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดเนี่ยเขาเป็นคนที่มีพลังเยอะมาก เขามีพลังกระโดด มีพลัง speed และลูก dunk ของ derrickRose แต่ละลูกเนี่ยเรียกว่าเวอร์มากๆนะครับ เกมวันนั้นเนี่ยมันเป็นการที่ derrickRose หลุด fast break มา แล้วก็เหลือตัวต่อตัวกับโกรันดากิต สุดท้ายแล้ว derrickRose หนึ่งสอง ขึ้นไปแล้วง้างจะ dunk นะครับ ดากิตก็พยายามจะบล็อกนะครับ สุดท้าย derrickRose dunk อัดหน้านะครับ มันเป็นลูก dunk ที่โหดมากๆหนึ่งลูก ดูภาพช้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ derrickRose หลุดมาแล้วก็ง้างสองมือนะครับ แล้วก็ยัดอัดหน้าโกรันดากิตไปครับ เรียกว่าโหดสุดๆเลยนะครับสำหรับลูกนี้ของ derrickRose
Away by Hinrich. Thomas. And Derrick Rose brings down the Thunder.
ลูกต่อมานะครับนั่นคือเจอรัลกรีนนะครับ เจอรัลกรีนเป็นผู้เล่นธรรมดาใน NBA หนึ่งคน แต่ถ้าเรื่อง dunk เนี่ยโหดสัตว์รัสเซียในยุค สองพัน นะครับ ลูกนี้เป็นลูกที่เจอรัลกรีนหลุดมานะครับ แล้วก็มีการโยน alley-oop ให้เจอรัลกรีน windmill dunk กลางอากาศนะครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าเจอรัลกรีนเนี่ยโดดหัวแทบจะเลยห่วงก่อนจะ windmill ลงไปนะครับ นี่คือหนึ่งใน dunk highlight ของ NBA ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ลูกต่อมานะครับมันเป็นลูกที่เป็นลูกประวัติศาสตร์ของโคบี้ไบรอันกับชาคิลโอนิลมันเกิดขึ้นใน NBA Playoff ระหว่างลอสแอนเจลิสเลเกอร์กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์เป็นลูกที่โคบี้ไบรอันกำลังโยกตัวแล้วก็ข้ามเข้าหาห่วง ก่อนจะจ่าย alley-oop ให้ชาคิลโอนิล dunk ลงไปนะครับ แม้ว่าลูก dunk ลูกนี้อาจจะดูเหมือนเป็นลูกธรรมดา แต่มันมีความหมายที่เป็นลูกที่พาลอสแอนเจลิสเลเกอร์ไปสู่แชมป์นะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้โคบี้ไบรอัน cross ผ่านพิพเพนนะครับ ก่อนจะจ่าย alley-oop ให้ชาคิลโอนิลนะครับ
Kobe Bryant worked into the lane and Shaq.
อันดับที่ เจ็ด นะครับ มันเป็นลูก dunk ของเรบอนเจมส์นะครับ ในยุคสมัยนั้นเนี่ย มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างบอสตันเซลติกที่เป็น Big Three เจอกับไมอามี่ฮีทของเรบอน wade และก็บอสนะครับ ลูกนี้เป็นการประสานงานกันระหว่างเดเวน wade ส่งให้มาริโอชาร์เมอร์ มาริโอชาร์เมอร์ส่งให้นอริสโค และก็มาจบที่เรบอนเจมส์เรบอนเจมส์กระโดด dunk ลูกนี้อัดหน้าเจสันเทอร์รี่นะครับ กลายเป็นไวรัลในทันที เจสันเทอร์รี่ได้บอกว่าลูก dunk ของเรบอนลูกนี้มันเป็นหนึ่งในรอยด่างพร้อยในอาชีพของเขา จังหวะนั้นเนี่ยเรบอนโดด dunk อัดหน้าเขานะครับ เขาเนี่ยนิ่งสนิทไปเลยทีเดียว เขาบอกว่าตั้งแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเวลาเขาไปทำคลินิกสอนบาส เขาเล่นบาสใน NBA มา สิบเก้า ปี เขาเล่นกับเดิร์กโนวิสกี้ เขาเป็นแชมป์ NBA เขาพาดัลลัส มาฟเวริกคว้าแชมป์แต่เวลาใครเจอเขาเนี่ยก็จะถามเป็นคำเดียวกันว่า เฮ้ยเจสันเทอร์รี่ คุณโดนเลบรอนเจมส์ dunk อัดหน้า คุณรู้สึกยังไงบ้าง เขาบอกว่านี่คือรอยด่างพร้อยในอาชีพของเขานะครับ
Chalmers, Cole,
Now it looked like he jumped out of the mezzanine to dunk this ball. I ju- just watch as they lay it up.
ลูกถัดมานะครับนั่นคือบาลอนเดวิด dunk อัดหน้าอันเดียคิริเรนโกนะครับบาลอนเดวิดในยุคนั้นเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่โกลเด้นสเตทวอริเออร์ลูกนี้นะครับเขา crossover ข้ามมา แล้วก็หลุดมาหาที่ห่วง ใต้ห่วงมีอันเดียคิริเรนโกอยู่ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเป็นจอมป้องกันเป็นจอมบล็อกของ NBA แต่ว่าบาลอนเดวิดที่สูงหกฟุตสามเนี่ยกระโดดขึ้นไปแล้วก็วัดสปริง แล้วก็ dunk อัดหน้าอันเดียคิริเรนโกนะครับนี่คือหนึ่งในลูก dunk ที่มันมากๆหนึ่งลูกนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ นั่นคือการ dunk สามร้อยหกสิบ องศาและ windmill ของพอลจอร์จนะครับ พอลจอร์จในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีอาการบาดเจ็บ เรียกว่ายังสดมากๆ เขาพยายามจะเป็นคนที่ dunk โหดหลายต่อหลายครั้ง เขาปล่อยของใน All-Star Game เกมทั่วไปถ้าเขาหลุดคนเดียวเขาจะมีลีลาการยัดที่เวอร์มากๆ ในเกมวันนี้เนี่ยเกิดวันที่ สิบแปด มกราคมปี สองพันสิบสี่ พอจอร์จตัดบอลได้หลุดไปเดี่ยวๆนะครับ เขาหมุน สามร้อยหกสิบ องศา และก็ทำท่ากันหันลมอย่าง windmill เนี่ยยัดห่วงลงไปนะครับ เป็นหนึ่งในลูกที่ dunk ในเกมที่โหดสัตว์มากๆของพอลจอร์จนะครับ
No, got that steal too.
And here he goes.
Here we go.
P G
What you got?
puts on a show.
Oh, yeah!
ลูกต่อมามันเป็นการ dunk ของดาเวนเวดที่ dunk อัดหน้าเคนดริกเพอร์กิน ดาเวนเวดในยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าโหดมากๆ เขายังมีร่างกายที่สด ยังมีสปริงที่ดี มี speed ที่รวดเร็ว ลูกนี้ดาเวนเวด spin move เข้ามาใต้ห่วง แล้วมีเคนดริกเพอร์กินรอบล็อกอยู่ใต้ ลูกต่อมานะครับ นั่นคือลูก dunk ของเชคิลโอนิล เชคิลโอนิลในร่างนั้นเนี่ยมันเป็นร่าง peak เขาสามารถจัดการกับใครก็ได้ แต่ว่าด้วยความขี้เล่นและก็ความขี้หยอกของเชคิลโอนิลวันนั้นเนี่ยเขาเจอกับเซนเตอร์อย่างคริสดูเร เขาโพสใส่แล้วก็ spin move เข้ามาก่อนจะ dunk อัดหน้านะครับ แล้วก็ทำการเหมือนเหยียดหยามคริสดูเร มันเป็นลูก dunk ที่ไม่ให้เกียรติกันเลยนะครับ
Watch this now, Bob. Watch the power. He just overpowers him, and he comes down, and then he shoves him right there. They've called a technical.
ลูก dunk ถัดมานะครับ มันเกิดขึ้นในยุค แปดสิบ มันคือลูก dunk ของจูเลียส เออร์วิง นี่คือหนึ่งในต้นแบบนักยัดห่วงของ NBA ในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ ดรเจ ในวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ มันเกิดขึ้นในวันที่ ห้า มกราคมปี หนึ่งเก้าแปดสาม ดรเจ หลุด fast break มาก่อนที่เขาจะหนีบบอลไว้กับมือ และก็ทำท่าควงสว่างและก็ dunk อัดหน้าคูเปอร์ เป็นหนึ่งในลูกไฮไลท์ของยุค แปดสิบ เลยก็ว่าได้ อันดับที่หนึ่งนะครับ นั่นคือลูก dunk ของดีอันเดรจอแดน ดีอันเดรจอแดนในตอนนั้นเนี่ยเล่นคู่หูกับเบคกิฟฟิน และมีคริสพอลคอยปั้น เป็นทีมหนึ่งทีมที่เล่นด้วยกันและน่าตื่นตาตื่นใจมาก dunk ลูกนี้นะครับเกิดขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันสิบสาม ลูกนั้นเนี่ยมันเป็นลูกที่คริสพอลเลี้ยงบอลเข้ามา ก่อนที่จะจ่าย alley-oop ให้ดีอันเดรจอแดน แต่ว่าลูกนั้นเนี่ยมันมีแบรนดอนไนท์ยืนอยู่ใต้แป้น แต่ดีอันเดรจอแดนเนี่ยก็ใช้ความทรงพลังของเขารับลูกบอลแล้วก็ยัดห่วงลงไป เมื่อมองในทุกๆมุมเนี่ยลูก dunk ลูกนี้เป็นลูกที่โหดมากๆในยุคนั้นนะครับ
Oh, what a monster jam by DeAndre Jordan!
Portland has three timeouts left. The Lakers have two. Bryant to Shaq.
Long pass, O'Neal. Jason Terry, good defense. Wade from behind takes it away. Chalmers, Cole, James! Whoa!
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำ คอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ